โอเคเนาะก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รักหน้าเฮ้ยท่านผู้ชมที่น่ารักเฮ้ยถูกแล้วเออที่น่ารักนั่นเองอ่ะวัน นี้ก็มาอยู่กับผมตาโต้ง Channel นั่นเองเนาะคุณจะมาทำอะไรครับวันนี้คุณตาโต้งวันนี้นะครับผมจะเข้ามาลองเล่นอ่อ PUBG MOBILE นะครับที่เป็น BETA หรือว่าเซิร์ฟ BETA นั่นเองนะครับทุกคนเออมันจะเป็นยังไงนะอ่าก็ไม่ได้เป็นยังไงหรอกก็แค่ไปดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ไปเอาโค้ดนะครับที่อยู่ในส่วนของ PUBG Global ของเรานะครับไปสร้างโค้ดแล้วก็เอาเข้ามา login เออมันก็เข้ามาเล่นได้แล้วนั่นเองก็จะมาดูนะครับว่าหลักๆเนี่ยมันจะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับถึงมันอาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เข้ามาดู feeling เข้ามาดูอารมณ์มันนิดนึงเนาะอ่าประมาณนี้สิ่งที่เห็นในหน้าจอณตอนนี้นะครับเออไม่มีตัว แสดงแทนหรือไม่มี stand-in นะครับเออเป็นตัวผมจริงๆที่เข้ามาเล่นนะ จะพูดทำไมวะเนี่ย อ่ะก็สิ่งที่เห็นนะครับเออพูดสองรอบแล้วนะอ่ะรอบที่สามก็ได้ หน้าจอนะครับมุมมองหน้าจอของตัวละครเรานะครับอ่าตามที่เห็นเลยนะนี่ยกซ้ายยกขวาหน่อย ก็จะมีตัวละครที่เล็กลงนะครับถ้าเห็นตามหน้าจอเลยเนาะมุมมองมันมีอาการกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ยาวขึ้นด้วยไหมอืมประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเทียบกับในส่วนของ PUBG ปกตินะครับที่เป็นแพท หนึ่งจุดสี่ เออ หนึ่งจุดสี่ นะเดี๋ยวจะขึ้นตรงหน้าจอให้ดูนะครับนี่ ตัว ละครที่เป็น ในแพท หนึ่งจุดสี่ ของเรานะครับมันจะตัวใหญ่ๆประมาณนี้เนาะมุมมองมันจะไม่ได้กว้างขนาดนี้นะครับเมื่อเทียบแล้ว ผมว่าถ้า หนึ่งจุดห้า เข้ามานะครับแล้วมุมมองเป็นแบบนี้นี่น่าเล่นมากนะในมือถือนะครับ โอ้ เอาเรื่องจัดนะครับผมจังหวะนี้เฮ้เฮ้ <laughs> อ่ะผมเปิดใจโลไว้ด้วยนะครับหน้าจอมันจะมีสั่นเหมือนแผ่นดินไหวนิดนึงนะใครดูแล้วปวดหัวนะครับผมมีอาการคลื่นไส้วิงเวียนคล้ายจะอาเจียนนะครับไปหายาดมยารมยาหม่องนะครับผมมาเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นนะครับการตั้งค่านะครับ ที่ผมเห็นมันเปลี่ยนไปมันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่เมื่อกี้ที่พูดไปถึงที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะก็คือมุมมองภาพนะครับของตัวละครในเกมแล้วก็ในส่วนของควบคุมอ่าก็คือปุ่มนะครับเดี๋ยวจะตั้งเป็นอันที่สอง อ่ะมันจะมีปุ่มนี้นะครับปุ่มแบกมานี่คือปุ่มแบก อาจจะแบบช่วยคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูไอ้ปุ่มตัวนี้นะครับผมปุ่มแบกนี่โอ้โหมันชื่อมันสะเทือนใจนะครับ <laughs> โดยที่ผมเนี่ยเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไงเลยต้องหาคนมาแบกนะครับคืออาจจะเป็นแบบปุ่มนี้ก็ได้นะครับผมปุ่มหาคนแบกเฮ้ <laughs> ไม่ใช่น่าจะเป็นปุ่มแบกเพื่อนได้ประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยวขอปรับไปเป็น แบบเดิมก่อนอ่า แล้วก็ออกเนาะ อ่าบันทึกก่อนบันทึกไป แล้วก็ไปดูตรงความไวนะครับผมความไวนะครับมีการเพิ่มนะครับเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งความไวนะครับคือหนึ่งความไวอะไรก็ไม่รู้นะ อันเรียกความไวกล้องนะครับมันก็น่าจะยังเหมือนเดิมอยู่นะ แต่มันมีการปรับเปลี่ยนตัวเล็ง ที พี พี กับเล็ง เอฟ พี พี นะครับไปไว้ด้านบนเนาะ แล้วก็มีความไวเล็งผ่านศูนย์เล็งนะครับทุกคน อ่า อันที่สองเนาะแล้วก็ความไว gyroscope นะครับเป็นอันที่สามปกติมันจะมีสามอันนะแต่ผมจำชื่อได้ไม่หมดหรอก อ่าส่วนอันที่สี่นะครับมันก็มีความไว gyroscope อีกนะครับมันต่างกันยังไงครับเนี่ย เมื่อเปิดใช้งาน gyroscope จะใช้การปรับท่าทางของมือถือในการปรับความไวหมุนกล้องเนาะส่วนตัวนี้เมื่อเปิดใช้งาน gyroscope นะครับจะใช้การปรับท่าทางของมือถือในการปรับความไวการหมุนกล้องขณะยิงเออ อ่า อ่ะส่วนอันที่สองมันคืออะไรวะเนี่ยมีผลต่อความไวหมุนกล้องเมื่อปัดหน้าจอขณะยิง เหมือนกันอีกแล้วเหรอ อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็คือเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งอันเป็นปรับความไวได้สี่อันนะครับ เยอะนะครับเพิ่มขึ้นเยอะอีกนะครับมีอะไรให้ปรับกันเยอะนะครับ ทีนี้ อีกอันหนึ่งอันหนึ่งครบยังอ่ะน่าจะครบแล้วหลักๆเท่าที่นะครับเท่าที่เข้ามาลองเล่นดูนะครับก็มุมมองภาพเนี่ยเปลี่ยนนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับในส่วนของปุ่มนะครับมีปุ่มแบกเข้ามาแล้วอาจจะมีปุ่มอะไรหลายแหล่เพิ่มเข้ามาก็อีกก็เป็นได้นะครับแล้วทีนี้ในส่วนของปรับความไวนะครับอ่าปรับไอตัว gyro sensitive หรือความไวเนี่ยมันก็มีเพิ่มเข้ามานะครับทุกคน อ่าจังหวะนี้มือสั่นนะครับเหมือนจะหิวข้าวนะเราอ่ะใช่ไหม <laughs> อ้าวเว้ยเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูข้างในนะครับว่าอารมณ์มันจะเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันต่อเลย let's go โอเคนะทุกคนอ่าสัมผัสแรกนะครับในการลงถึงพื้นของเซิร์ฟ beta นะครับหรือว่า PUBG BETA นั่นเองเนาะ โอ้ปืนกระบอกแรกที่ได้นะครับ ปืนพกกับลูกซองโอ้ จี เอ็ม ครับผม จังหวะนี้ ต้องมาแล้วนะครับ <laughs> ดรอปปืนดีๆหน่อยเถอะนะครับเกมยิงกันนะ <laughs> ยอกยอกยอกนะ จี เอ็ม ยอกยอกยอกนะครับ <laughs> หึ ได้ยินเสียงพี่ชาย อุ้ย เอาเรื่องนะเราเนี่ยนะครับผมเฮ้ยพี่ชายใจเย็นใจเย็น แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยโอ้โหบอทมีนอนยิงด้วย เอาเรื่องพี่ชายเรื่องบอทไว้ใจบ่มนะบอกเลย เฮ้ยอย่ามีกระจกแล้วนะครับ ไอ้ยะนี่นะครับมีกระจกแล้วนะทุกคน ว้าวเดี๋ยวลองยิงกระจกหน่อย นี่ โอ้มีกระทั่งกระจกตรงนี้นะ เอาเรื่องวิชาย โดดเข้าไปมีกระจก อ้อยกระจกบาดนะครับ เจ็บมากเลยทุกคน เจ็บมากเลยครับ ใช่เอ๊ะอ้าวเดาผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับไปไหนล่ะพี่ชาย โอ้พี่ชาย <laughs> จุ้ยอ้าวโชคดีอะไรแบบนี้ครับทุกคนดูดิดวงนำด้วยอะไรครับเนี่ย airdrop ชิครู กอซ่า โอ้โห มีเฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นกระจกอีกทีหนึ่งชอบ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 นะครับ เอ้ย ใช้กอซ่าหน่อย ไหนเรื่องบอทไว้ใจผม <laughs> นี่เราก็ยังไม่ไปจากตรงนี้เลยนะเราจะมายิงกระจกซ้ำอีกรอบนะครับชอบชอบชอบนะครับ นี่ พอปีนเข้าไปนะครับกระจกเตียกเพียงพาง นี่ ไม่จริงๆเขาน่าจะเช็ดกระจกหน่อยนะกระจกมัวมากอะครับผมดูดิ อืมดูดิ เนี่ยนะครับกระจกมัวมากนะ เออไม่ใส่เลย เป็นบ้านเราหน่อยไม่ได้นะ คัดเอี่ยมนะครับผมเราพอบ้านใจกล้านะครับ <laughs> airdrop ค่าใครอย่าแตะ
I need attachments.
นี่นี่นะครับ มีถุงยา เขาเรียกถุงยางชีพนะถุงยางชีพแล้วกันเรียกถุงยางชีพนี่นะครับ มีแบบถุงยางชีพโยนด้วย เอาเรื่องจัด ไหนดูชิบอทคุณเก็บอะไรมา นี่ได้ยาน้ำมาแล้วนะครับนี่เราก็ อ้าว นี่โยนได้นี่นะครับ ผลิตยาเองได้ครับนี่โอ้โห คุณจะเป็น เอเย่นใช่ไหมเนี่ยนะครับผม โอ้ เอเย่นยาแก้ปวดนะครับกับเอเย่นผ้าพันนะครับผมนี่ มาเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ขอเพิ่มอีก คุณมันเล่นอะไรตรงนี้วะเนี่ย นี่นะครับอันนี้แก้ข่าวหน่อยนะเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตยาแก้ปวดอะไรเอ้ย นะครับเราโยนทิ้งนะครับเป็นการโยนทิ้งนะ มันโยนทิ้งได้แต่การโยนทิ้งของเขานี่แบบ เฮ้ยเขานอนนู่นนู่นนู่นบอดงูบอดงู โอ้ขอยิงหน่อย บอทยิงกันหนุกหนานมากนะครับจังหวะนี้ขอมีส่วนร่วมหน่อย โอ้เรื่องบอทนี่ ยิงยังไงก็เท่นะครับ โอเคเนาะสำหรับการทดสอบเซิร์ฟ beta นะครับผมหรือว่า PUBG BETA นั่นเองเนาะ ก็มีข้อมูลนะครับที่ตอนเล่นอยู่เนี่ยบอกผิดพลาดแล้วกันว่าสามารถจะผลิตในส่วนของยาแก้ปวด <laughs> ยาแก้องแก้ไอเอ้ยไม่ใช่นะครับผมเออในเรื่องของการที่อ่าเราเก็บอะไรมาแล้วเนี่ยเราสามารถจะผลิตได้นะครับไม่ใช่นะครับเออพวก First Aid First Kit อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นยาแก้ปวดนะครับยาชูกำลังอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็นการเอาของจากในกระเป๋าเรานะครับอ่าที่เกี่ยวกับการรักษานะครับยาแก้ปวด First Aid ยาผ้าพันนะครับ โยนทิ้งออกมาได้เอออันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นแบบ แบบโยนเหมือนเขาเรียกอะไรอะถุงยังชีพออกมานะครับผมประมาณนั้นเนาะ <laughs> อ่าสำหรับ ท้ายคลิปนะครับก่อนจากกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นแค่การมาลองเล่นนะครับซึ่งตอนที่อัปเดตเป็น patch ใหม่หรือว่าอัปเดตซีซั่นใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับมันอาจจะไม่ได้มีเหมือนตอนที่ที่เข้ามาร่วมทดสอบก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ feeling เมื่อกี้มีกระจกนะครับอ่าแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะมีกระจกเนาะมีค่าความไวเปลี่ยนนะครับมุมมองนะครับอ่ามุมมองของตัวละครในเกมนะครับ ก็มีการ เปลี่ยนอ่าและเดี๋ยวเรารอดูว่ามันอัพเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับหรือว่าเอ่อมีอะไรที่ให้ข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับอ่าและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวีดัตนะครับท่านผู้ชมที่รักหน้าเฮ้ยท่านผู้ชมที่น่ารักแฮ่ถูกแล้ว <laughs> บ๊ายบายกันไปจริงๆนะครับผมบ๊ายบาย